สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาเปลี่ยนชื่อ TikTok ให้ดูเท่ๆ ภายใน 1 นาทีนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Search ฟอนต์ตัวอักษรอังกฤษนะครับ แล้วกดไปที่แบบอักษรนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับผม ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น OOM Thailand นะครับ นะครับผม เพื่อนๆจะเอาฟอนต์ตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนฟอนต์ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เรา Copy นะครับผม Copy คัดลอก แล้วเราเข้าไปที่หน้า TikTok นะครับ เราเข้าไปที่หน้า TikTok กดโปรไฟล์ กดแก้ไขนะครับ ทุกคนเห็นคำว่าชื่อไหมครับ ชื่อผมตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นฟอนต์อักษรอังกฤษแล้ว ให้เราเปลี่ยนชื่อลงนะครับ ที่เราวางไว้ ฟอนต์ที่เราคัดลอกก็จะมาอยู่ใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ